เวลาตื่นเช้า หลายคนคงเคยมีโมเมนต์แบบเดียวกันนี้ค่ะ ยังไม่ลืมตาดี หายใจก็ยังช้าๆอยู่บนหมอน แต่เหมือนมีอะไรสักอย่าง มองมาแบบนิ่ง เงียบ แต่มั่นใจเต็มร้อยว่าเรากำลังจะขยับตัวขึ้นแล้ว ทั้งที่เราเองยังรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่เลย ความรู้สึกแบบนั้นมันทำให้สงสัยขึ้นมาทันที ว่าสัตว์ตัวเล็กๆ ที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยการกินนอน เดินอ้อน เขาไปรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังจะตื่นขึ้นมา ทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่เหมือนโลกยังไม่เริ่มต้นวันดี แต่มีบางสิ่งรับรู้การเปลี่ยนแปลงเล็กที่สุดในตัวเราแบบที่เรายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เหมือนมีสายตาคอยสังเกต คอยฟังลมหายใจเราอยู่ตลอดคืน แม้ในจังหวะที่เราคิดว่าตัวเองหยุดนิ่งที่สุด จริงๆ แล้วร่างกายเรากำลังส่งสัญญาณละเอียดมากออกไปโดยธรรมชาติ ทั้งการหายใจที่เปลี่ยนจังหวะ การขยับกล้ามเนื้อเล็กๆ ที่เราไม่ทันสังเกต หรือแม้แต่บรรยากาศรอบตัวที่ค่อยๆ เปลี่ยนจากความลึกของการหลับ เข้าสู่ความตื่นตัวแบบบางเบา ในตอนนี้จะพาไปดูว่าการรับรู้เล็กๆ เหล่านั้นเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมสิ่งมีชีวิตบางอย่างถึงจับมันได้แม่นยำยิ่งกว่าเครื่องมือวัดบางประเภท ทั้งที่เราเองกลับไม่รู้เลยว่าตัวเรากำลังขยับ หรือกำลังเพิ่มจังหวะหายใจขึ้นเพราะสมองเริ่มตื่น พร้อมกันนั้นยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นงานศึกษาที่อธิบายว่า ระหว่างเรากำลังจะตื่น ร่างกายเปลี่ยนไปแบบไหนบ้าง จิตวิทยาที่เล่าว่าพฤติกรรมประจำวัน และรูปแบบการตื่นของมนุษย์ สามารถถูกจำได้อย่างแม่นยำแค่ไหน หรือแม้แต่ความผูกพันบางอย่าง ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตบางตัว จูนกับจังหวะของเราละเอียดจนเหมือนอ่านใจได้ ทั้งหมดนี้เชื่อมเข้าหากันเป็นภาพใหญ่ที่ทำให้เราชวนตั้งคำถามว่า เวลาที่เรานอนอย่างนิ่งๆ จริง ๆ เรานิ่งอย่างที่คิดหรือเปล่า หรือว่ามีบางจังหวะเล็ก ๆ ที่ร่างกายส่งออกไป จนคนใกล้ชิดตัวจริงของเรา ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน รับรู้ก่อนที่ตาเราจะลืมขึ้นมาด้วยซ้ำวันนี้จะพาคุณเติมแมวเติมความแมว และจะค่อยๆ พาไปเปิดความลับของช่วงหลับตื่นว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ภาพที่เราเคยมองข้ามเล็ก ๆ เหล่านี้ อาจเป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครบางตัวก็ได้ค่ะ
เวลาร่างกายมนุษย์เตรียมจะตื่นขึ้นมา มันไม่ได้เกิดแบบปึ้งลืมตาทันทีนะคะ จริงๆ แล้วมันคือกระบวนการค่อยๆ เปลี่ยนจากโหมด พักลึกไปสู่ความตื่นตัวอย่างช้าๆ เหมือนสวิตช์ไฟที่หรี่ขึ้นทีละนิด และในช่วงนั้นเอง ร่างกายเราส่งไบโอซิกเนลหรือสัญญาณทางชีวภาพออกมาหลายอย่างมาก แม้จะละเอียดแบบที่คนเองยังไม่รู้สึก แต่นี่แหละคือสิ่งที่แมวรับได้ครบ เริ่มจากสิ่งที่ทุกคนทำตลอดทั้งคืน ลมหายใจ ตอนเราหลับลึก ลมหายใจจะช้า ยาวและสม่ำเสมอเหมือนจังหวะคลื่นทะเลที่นิ่ง แต่พอร่างกายเริ่มเข้าสู่ช่วงหลับตื้น สมองค่อยๆ ตื่นขึ้น ลมหายใจจะสั้นลง ตื้นขึ้น และมีความไม่สม่ำเสมอมากขึ้นแบบบางเบา ซึ่งมนุษย์ไม่ได้สังเกตเพราะจังหวะมันละเอียดมาก แต่สำหรับแมว หูเขาเกิดมาเพื่อจับความเปลี่ยนแปลงระดับนี้ค่ะ ความเงียบตอนเช้ายิ่งทำให้เสียงลมหายใจเล็กน้อยของมนุษย์ ชัดขึ้นในแบบที่แมวรับได้ทันที ต่อมาคือสัญญาณที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว การกระตุกเล็กๆ ใต้ผิวหนัง หลายคนอาจเคยรู้สึกว่าตอนหลับร่างกายจะกระตุกเหมือนกำลังตกหลุม แต่จริงๆ มี micro twitch อีกแบบที่เล็กกว่านั้นมากๆ เกิดจากระบบประสาทที่กำลังเปลี่ยนโหมด ระหว่างหลับไปสู่ตื่น มันคือการกระตุกแบบที่ตาคนแทบมองไม่เห็น แต่แรงสั่นที่ส่งผ่านที่นอนหรือหมอนนั้น แมวรับรู้ได้สบาย เพราะแมวมีตัวรับแรงสั่น mechanoreceptor ในอุ้งเท้าและหนวด ที่ละเอียดระดับไมโคร ความเปลี่ยนเพียงนิดเดียวจึงกลายเป็นสัญญาณชัดเจนในโลกของเขา สัญญาณต่อมาคือ แรงสั่นของที่นอนระดับมิลลิเมตร เวลามนุษย์เปลี่ยนจากหลับลึกไปสู่หลับตื้น ร่างกายจะมีการขยับตัวเบามาก เช่น เอียงหน้าเล็กน้อย กระดิกนิ้วเท้าหรือขยับหัวไหล่แบบไม่รู้ตัว สิ่งนี้ทำให้เตียงสั่นเบามากๆ ซึ่งคนเรามักไม่รู้สึก เพราะสมองยังอยู่ในภาวะกึ่งหลับ แต่แมวไม่ได้พึ่งแค่สายตา เขาใช้ทั้งอุ้งเท้า หนวด และลำตัวที่แนบพื้น จับแรงกระเพื่อมเล็กๆ ที่ผ่านที่นอนได้แบบแม่นยำมาก ถ้าเป็นคนนอนบนที่นอนเดียวกันกับแมว การขยับนิดเดียว ก็เป็นเหมือนเสียงเตือนว่าเจ้านายกำลังจะตื่น อีกสัญญาณหนึ่งที่น่าสนใจคือจังหวะหัวใจ ตอนใกล้ตื่น ระบบประสาทซิมพาเทติกจะเริ่มทำงานทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น แม้มันจะไม่ได้เร็วมาก แต่ความเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลต่อการสั่นของร่างกายระดับละเอียด เช่น การสั่นสะเทือนจากชีพจรบริเวณหน้าอกหรือแขน ซึ่งหากแมวนอนทับหรือซ้อนอยู่ใกล้ มันจะรู้ทันทีว่าจังหวะเปลี่ยนไปแล้วนะ และนั่นมักเป็นสัญญาณก่อนลืมตาเพียงไม่กี่วินาทีด้วยซ้ำ และที่ทำให้แมวเหนือกว่าที่หลายคนคิดคือ หนวดและอุ้งเท้าของเขาทำงานเหมือนเซ็นเซอร์คุณภาพสูงมาก หนวดแมวสามารถรับแรงลมเบาๆที่เกิดจากลมหายใจได้ อุ้งเท้าสามารถรับแรงสั่นของสิ่งรอบตัวในระดับที่ละเอียดกว่าเครื่องมือจับแรงสั่นบางชนิด ตัวแมวมีระบบประสาทที่ตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนเร็วกว่ามนุษย์หลายเท่า ยิ่งถ้าแมวแนบตัวอยู่ใกล้มนุษย์ในคืนก่อนหน้า เช่น นอนที่ปลายเท้า นอนกอดขา หรือชอบมานั่งข้างหมอนก่อนเช้า แมวจะเก็บข้อมูลตลอดเวลาที่เราหลับ โดยไม่ต้องตั้งใจ เขาไม่ได้เฝ้าเราตลอดคืน แต่เขาฟังร่างกายเราอยู่เสมอ และเมื่อไบโอซิกเนลเริ่มเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย เขาจะรู้ทันทีว่าเช้าเริ่มขึ้นสำหรับมนุษย์แล้วนะ สิ่งที่น่าสนใจคือ สัญญาณเหล่านี้ไม่ได้บอกตรงๆว่ามนุษย์กำลังจะลุกจากที่นอน แต่เป็นระบบร่างกายที่เข้าสู่ภาวะตื่นตัว ซึ่งในธรรมชาติ สัญญาณแบบนี้หมายถึง เวลาออกล่า หรือเวลาเริ่มต้นวันใหม่ จึงไม่แปลกที่แมวจะตอบสนองไวมาก เพราะสัญชาตญาณที่ฝังดิกมันทำให้เขาคอยจับจังหวะการตื่นของสิ่งมีชีวิตรอบตัวเสมอ ดังนั้นถ้าใครเคยคิดว่า แมวรู้ว่าเราตื่น เพราะเสียงมือถือหรือขยับตัวแรง ความจริงมันเกิดเร็วกว่านั้นมาก ร่างกายเราส่งสัญญาณก่อนเราลืมตาเป็น10 10วินาที และแมว คือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่จับสัญญาณพวกนี้ได้ชัดที่สุดในบ้าน โดยที่มนุษย์เรายังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำค่ะ
เมื่อพูดถึงประสาทรับรู้ของแมว หลายคนมักนึกถึงหูดี ดมเก่ง หรือสายตาที่มองในที่มืดได้ยอดเยี่ยม แต่ความจริงแล้ว มีอีกระบบหนึ่งที่ทำงานเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก คือความสามารถในการฟังคลื่นชีวิตของมนุษย์ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังจับสัญญาณจากร่างกายเราอยู่แทบทุกนาทีที่หลับ สิ่งที่น่าสนใจเริ่มตั้งแต่ช่วงหลับตื้นของมนุษย์ ตอนหลับลึกร่างกายจะนิ่งมากจนแทบไม่มีการเคลื่อนไหว แต่พอเริ่มเข้าสู่ช่วงหลับตื้น คลื่นสมองจะ active มากขึ้น ทำให้เกิด micro movements ใต้ผิวหนัง เช่น กล้ามเนื้อเล็กๆ ขยับแบบไม่ตั้งใจ เปลือกตากระตุก หรือเส้นประสาทบางส่วนตอบสนองต่อการเปลี่ยนระดับคลื่นสมอง สิ่งเหล่านี้ละเอียดจนคนมักไม่รู้สึกว่าร่างกายขยับ แต่ในระดับที่แมวรับรู้ได้ มันคือเสียงดัง ที่บอกว่าเจ้าของใกล้จะตื่นแล้ว ไม่ใช่แค่ตา แมวยังใช้อุ้งเท้าเป็นเครื่องมือรับแรงสั่นที่ละเอียดมาก บนอุ้งเท้าของแมวมี mechanoreceptors ซึ่งตอบสนองต่อแรงกด ความสั่น และการเคลื่อนไหวที่เล็กที่สุด แรงสั่นที่มนุษย์ไม่รู้สึก เช่น การกระตุกของขา การขยับผ้าห่มเพียงเส้นเดียว หรือแรงกดจากน้ำหนักตัวที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย All of these แมวรับรู้ได้หมด ยิ่งถ้านอนใกล้เรา หรือแตะตัวเราไว้บางส่วน ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่ ส่วนที่ทำให้น่าทึ่งคือ หนวด หนวดไม่ได้มีไว้แค่ดูเท่ หรือใช้เดินตอนมืด แต่เป็นเส้นประสาทที่ไวมากต่อแรงลมและแรงสั่นสะเทือน หนวดสามารถรับแรงลมเบาๆ ที่เกิดจากลมหายใจมนุษย์ได้จริง และไม่ใช่ต้องหายใจแรงๆด้วย แค่เราหายใจแบบจะตื่นแล้ว ซึ่งมักสั้นและเร็วขึ้นนิดเดียว หนวดก็จับความเปลี่ยนแปลงได้แล้ว โดยไม่ต้องมองหรือแตะตัวกันเลย เพราะความสามารถทั้งหมดนี้แมวไม่จำเป็นต้องจ้องหน้าเราตลอดคืนเหมือนภาพที่เราแซวกันในอินเทอร์เน็ต แมวสามารถฟังร่างกายเราผ่านสิ่งที่ส่งผ่านที่นอนได้ ทั้งแรงสั่น ความอุ่น จังหวะการขยับน้ำหนัก และแม้จากการไหลของอากาศรอบกายเรา สิ่งที่มนุษย์เรียกว่า ความนิ่ง จริง ๆ คือสนามข้อมูลขนาดใหญ่ที่แมวอ่านได้ละเอียดมาก และยังมีอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง
แมวมีความสามารถในการรับรู้การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กและไฟฟ้าอ่อนๆ จากร่างกายมนุษย์ ซึ่งเปลี่ยนตามระดับการตื่นตัวของสมองและระบบประสาท ถึงแม้จะยังไม่มีงานวิจัยยืนยันระดับละเอียด แต่หลายการทดลองพบว่า แมวตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงแรงดันไฟฟ้าบนผิวหนังเล็กน้อยได้เร็วกว่าสุนัข และสัตว์เลี้ยงทั่ว ๆ ไปทำให้พวกเขารู้ทันทีว่าเจ้าของเริ่มเปิดระบบแล้ว ทั้งที่ยังไม่ลืมตา ผลลัพธ์คืออะไร แมวบางตัวจะขยับเข้ามานั่งใกล้ทันทีที่คลื่นชีวิตของมนุษย์ เริ่มเปลี่ยน แม้ก่อนหน้านั้นเขาจะนั่งเงียบๆ อยู่ไกลมากเพราะยังอยู่ในโหมดพักผ่อน แต่พอร่างกายคนเริ่ม active แมวจะปรับตัวตามทันทีเหมือนสัญญาณเรียกให้ลุกขึ้นมาเตรียมเข้าสู่ช่วงเช้า สิ่งนี้ไม่ใช่การเดา ไม่ใช่สัญชาตญาณล้วนๆ และไม่ใช่เพราะชินกับเวลาเดิมเท่านั้น แต่เป็นการอ่านสัญญาณทางกายภาพที่ละเอียด แบบที่มนุษย์ไม่มีทางรู้ตัวว่าเกิดขึ้น แมวจึงเหมือนมีเรดาร์ตรวจจับรอยต่อระหว่างหลับกับตื่นอยู่ตลอดเวลา ในมุมความรู้สึก มันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่หลายบ้านจะเล่าว่า แค่คิดจะตื่นแมวก็เดินมาหาแล้ว เพราะจริงๆ แล้ว เราไม่ได้แค่คิด แต่ร่างกายเริ่มปล่อยสัญญาณบางอย่างออกไปแล้ว และแมวก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตอบสนองต่อสัญญาณนั้น เร็วที่สุดในบ้าน ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าสิ่งที่ดูเหมือนเวทมนต์อย่างแมวรู้ว่าเรากำลังตื่น จริง ๆ แล้วคือวิทยาศาสตร์ที่ละเอียดมาก เป็นการผสานของระบบประสาทสัญชาตญาณและความสามารถในการอ่านร่างกายมนุษย์ ที่ลึกกว่าแค่การสังเกตด้วยตา และยิ่งเราอยู่ร่วมกับแมวนั้นเท่าไหร่ ประสาทรับรู้ของเขาก็ยิ่งเที่ยงตรงกับเรามากขึ้นเท่านั้นค่ะ
หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้แมวรู้ทันจังหวะชีวิตของมนุษย์ได้แม่นกว่าที่คิด ไม่ได้มาจากสัญชาตญาณนักล่า หรือประสาทสัมผัสชั้นยอดเพียงอย่างเดียว แต่มาจากสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเงียบๆระหว่างการอยู่ร่วมกันนานวัน จนความใกล้ชิดกลายเป็นรูปแบบหนึ่งของความผูกพันที่ลึกกว่าที่เราจินตนาการไว้มาก งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโอเรกอนสเตททำให้โลกของคนรักแมวสั่นสะเทือนเบาๆ เพราะพบว่าแมวสามารถสร้างความผูกพันแบบ secure attachment กับคนดูแลได้คล้ายกับรูปแบบที่เด็กเล็กมีต่อผู้ปกครอง นั่นหมายความว่า แมวบางตัวรู้สึกปลอดภัย อุ่นใจและมั่นคงที่สุดเมื่อเจ้าของอยู่ใกล้ และเมื่อไม่มีเจ้าของอยู่สักพัก พวกเขาจะเฝ้ามอง ห่วงใย และคอยเช็คสภาพแวดล้อมตลอดเวลา คล้ายเด็กที่มองหาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ เพราะแบบนี้แมวจึงไม่ได้อยู่กับมนุษย์แบบผ่านๆ แต่จูนจังหวะชีวิตของคนที่มันรักไว้ในระบบประสาทลึกๆ แทนที่จะใช้แค่การฟังหรือการมอง แมวจะติดตามเราในแบบของตัวเอง เงียบ ไม่จุกจิก แต่ไม่เคยหายไปจากความสนใจของเขาเลย พอร่างกายมนุษย์เริ่มส่งสัญญาณเพียงเล็กน้อย เช่น ลมหายใจที่เปลี่ยนจากจังหวะหลับลึกไปสู่การตื่นตัว แมวที่มีความผูกพันแบบนี้จะลุกขึ้นทันทีเหมือนเป็นสัญญาณว่าช่วงเวลาที่รอคอยกำลังมาถึง ไม่ใช่เพราะหิว แต่เพราะเจ้าของกำลังกลับมาสู่โลกที่สามารถปฏิสัมพันธ์กับเขาได้อีกครั้ง ความรู้สึกแบบนี้คล้ายเด็กที่มองเห็นพ่อแม่ขยับตอนเช้า แล้วรีบปีนมานั่งข้างๆ โดยไม่ต้องมีวัตถุประสงค์อะไรเลย นอกจากดีใจที่เห็นเธอกลับมา
ความละเอียดของความผูกพันนี้ทำให้แมวตีความสัญญาณร่างกายเราได้รวดเร็วมาก การขยับตัวเพียงนิดเดียว แม้ยังไม่ลืมตา ก็พอแล้วที่แมวจะรับรู้ว่า ถึงเวลานะ เธอกำลังจะตื่น และพวกเขาจะมักเข้ามาใกล้ก่อนที่เราจะรู้ตัวด้วยซ้ำยิ่งถ้าเป็นแมวที่มีบุคลิกขี้อ้อน หรือรู้สึกปลอดภัยเป็นพิเศษเวลาอยู่ใกล้เจ้าของ มักจะมานั่งจ้องหน้า วางตัวบนหน้าอก หรือมุดเข้ามาข้างแขนก่อนเราเปิดตาเสร็จด้วยซ้ำ ในอีกมุมหนึ่งแมวเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยแสดงความรักแบบชัดเจนเหมือนสุนัข แต่พอมีความผูกพัน มันจะรักในรูปแบบที่ใกล้ที่สุดโดยไม่เกิน limit ของตัวเอง เช่น นอนใกล้กว่าเดิมในช่วงเช้า เดินเข้ามาแตะตัวตอนเรากำลังจะลืมตา แค่ขยับศีรษะของตัวเองมาพิงเล็กน้อย เพื่อให้รู้ว่า ฉันอยู่นะ และนี่เองคือสิ่งที่ทำให้แมวบางตัวไม่ตื่นมาเพราะข้าว ไม่เข้ามาเพราะของกิน และไม่ใช่เพราะเป็นนาฬิกาปลุกประจำบ้าน แต่เพราะช่วงเวลาเช้าตรู่คือช่วงเวลาที่ความผูกพันแสดงออกชัดที่สุด เป็นจังหวะที่โลกเงียบ ตัวบ้านยังไม่ตื่น แต่มนุษย์คนสำคัญของมันกำลังจะกลับมาเชื่อมต่อกับมันอีกครั้ง บางบ้านแม้จะไม่ได้ให้อาหารตอนเช้า แต่แมวก็ยังเดินมาหาเสมอ สิ่งนี้สะท้อนว่าเขาไม่ได้รอประโยชน์ แต่รอความมั่นคงทางใจที่เจ้าของเป็นให้ แมวรู้ว่าความอบอุ่นนี้เกิดขึ้นตอนเราตื่น ทั้งเสียงที่นุ่มขึ้น การลูบหัวเบาๆ หรือแววตาที่มองตอบกลับ ทั้งหมดคือสัญญาณทางอารมณ์ที่แมวได้รับ จนกลายเป็นความเคยชินลึกๆ เพราะแบบนี้แมวจึงตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของเราอย่างรวดเร็ว นี้ไม่ใช่การจับเวลา ไม่ใช่ความบังเอิญ และไม่ใช่ความสามารถทางกายภาพเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลของความผูกพันที่ทำให้แมวเข้าจังหวะกับเจ้าของได้ละเอียดกว่าคนอื่นในบ้าน การที่แมวเข้ามาหาในวินาทีก่อนเราลืมตา จึงไม่ใช่แค่มุมน่ารัก แต่เป็นหนึ่งในรูปแบบความรักที่ซ่อนอยู่ในความเงียบของเขา ความใกล้ชิดที่ไม่พูด แต่รับรู้ได้ผ่านการกระทำเล็กๆว่า ฉันสบายใจที่สุด ตอนรู้ว่าเธอกลับมาตื่นแล้ว
พอเราเดินผ่านเรื่องของประสาทสัมผัส งานวิจัยและความผูกพันมาทั้งหมด สิ่งหนึ่งที่ชัดมากคือ แมวไม่ได้มีอำนาจลึกลับอะไรเหนือธรรมชาติอย่างที่คนชอบแซวกัน แต่สิ่งที่เขามีคือหัวใจที่ไวต่อเราอย่างเงียบๆและระบบรับรู้ที่ละเอียดเกินกว่าที่เครื่องมือวิทยาศาสตร์บางอย่างจะเก็บข้อมูลได้ด้วยซ้ำ เหมือนเขาอ่านภาษาเฉพาะของเราได้ ทั้งลมหายใจ ความอุ่น จังหวะการเคลื่อนไหว และคลื่นอารมณ์เล็กๆ ที่มนุษย์ลืมไปว่าตัวเองกำลังปล่อยออกมา ช่วงหลับตื่นจึงกลายเป็นช่วงเวลาที่แมวเข้าถึงเราได้ลึกที่สุด เพราะร่างใจมนุษย์เปราะบาง นิ่ง และซื่อตรงที่สุดในเวลานั้น ไม่มีเกราะป้องกัน ไม่มีสีหน้าแต่งแต้มอารมณ์ ไม่มีเสียงพูดกลบความรู้สึก ทุกอย่างมันธรรมชาติหมด แมวก็รับมันทั้งหมดแบบไม่ต้องพยายาม จึงไม่แปลกที่เพียงแค่ลมหายใจเปลี่ยนเล็กน้อย หรือร่างกายสั่นเบาๆ แมวจะเข้ามาหาเหมือนรู้ว่า ตอนนี้แหละ เธอกำลังกลับมาแล้ว
และบางครั้งสิ่งที่แมวรู้ไม่ใช่มนุษย์กำลังตื่น แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่เขาผูกพันกับมันมานาน จังหวะที่มนุษย์เริ่มกลับเข้าสู่โลกของความรู้ตัว คือช่วงเวลาเดียวกับที่ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมว เริ่มเปิดประตูใหม่ในวันนั้น แมวหลายตัวเลยเดินเข้ามาหา ไม่ใช่เพื่อเรียกร้องอะไร แต่เพื่ออยู่ใกล้ในนาทีนั้น เหมือนเป็นพิธีเริ่มต้นเล็กๆ ของทุกเช้าระหว่างตัวเขากับเรา มันชวนให้คิดเหมือนกันว่า บางทีสิ่งที่เราเรียกว่าความรักของแมว ไม่ได้อยู่ที่เสียงร้อง หรือท่าทางที่เขาแสดงออกชัดๆ แต่อยู่ในโมเมนต์เงียบๆแบบนี้ การนั่งรอหน้าหมอน การขยับตัวเข้ามาใกล้ก่อนเราลืมตา หรือการเดินมาคลอเคลียตอนร่างกายเริ่มอุ่นขึ้น เหมือนแมวไม่ได้สนใจว่าเราพร้อมลุกหรือยัง แต่สนใจว่าช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันกำลังเริ่มต้นอีกครั้ง ดังนั้น เวลาที่เราเห็นใครสักตัวเดินเข้ามาแบบเบาๆมากๆ ก่อนเช้าจะเริ่ม ไม่ต้องคิดว่าเขารู้เวลา ไม่ต้องคิดว่าเขาอ่านใจ แต่ให้คิดว่าเขาเห็นสิ่งที่เราไม่เห็น และเขาตอบสนองต่อมันด้วยความผูกพันมากกว่าความต้องการอะไรตอบแทน บางทีแมวไม่ได้รู้ว่าเราตื่น แต่รู้ว่าถึงเวลาที่เธอจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแล้ว และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่มันเดินเข้ามาเงียบๆ ก่อนจะมานั่งรออยู่ตรงหน้าเราทุกเช้า โดยไม่ต้องมีเสียงเรียก ไม่ต้องมีของกิน ไม่ต้องมีสัญญาณอะไรชัดเจน นอกจากความเปลี่ยนเล็กๆ ในร่างกายของมนุษย์ที่มันรัก ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ เรื่องเล็กๆ ที่ซ่อนความหมายใหญ่ๆ ของชีวิตกับแมว แวะมาติดตามตอนต่อไปได้นะคะ ยังมีอีกหลายมุมที่ฟังแล้วจะยิ่งรักแมวขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ